สวัสดีค่ะ ก้อย Saturday Seko ค่ะ วันนี้ก็จะพาไปทำงาน ดี ไอ วาย กันค่ะ ซึ่งงาน ดี ไอ วาย ในวันนี้มันจะเป็นงาน ดี ไอ วาย ที่คุณสาวๆที่บ้านเนี่ยสามารถทำตามได้ แล้วก็ที่สำคัญมันช่วยลดโลกร้อนค่ะ ช่วยยังไงก็มาดูกัน เพราะว่าจริงๆอ่ะวัสดุมันอ่ะค่อนข้างที่จะใช้น้อยมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญเราก็ ก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะต้องมีนิตยสารแบบนี้อยู่ที่บ้านแน่นอนค่ะ แล้วก็เวลาที่เราอ่านมันจบหมดแล้วเนี่ย ส่วนมากคุณประโยชน์ของมันก็จะไม่ค่อยมีอะไรที่เป็นประโยชน์มากนักค่ะ แถมยังเพิ่มมลภาวะให้กับ โลกเราอีกด้วย เพราะฉะนั้นก็จะนำไอ้เจ้าแมกกาซีนพวกนี้ละค่ะ นำมาทำงาน ดี ไอ วาย กัน เห็นสร้อยเส้นนี้ไหมคะ หลายๆคนอาจจะไม่ทราบว่าจริงๆแล้วมันมาจากเนี่ยค่ะ ไอ้เจ้าแมกกาซีนพวกนี้ละค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มต้นนะคะ ก็หาแมกกาซีนหนึ่งเล่ม แล้วก็นี่ค่ะ เราตัดกระดาษ ให้เป็นรูปสามเหลี่ยมยาวๆแบบนี้ค่ะ ตัดกระดาษให้เป็นรูปแบบนี้ค่ะ แล้วก็หาไม้เสียบลูกชิ้นแบบนี้ ง่ายมากเลยค่ะ แล้วก็แค่ม้วน ด้านในเข้าไป ยิ่งกระดาษยาวเท่าไหร่เนี่ย เราก็จะได้เจ้าลูกปัดเนี่ยใหญ่เท่านั้นค่ะ การที่เราตัดให้กระดาษเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ จะทำให้ตัวลูกปัดของเราเนี่ย มันมีความโค้งขึ้นมา มันจะมีความนูนขึ้นมาอยู่ตรงช่วงตรงกลาง แค่นี้ค่ะ แล้วเราก็ใช้กาว แตะนิดเดียวเลยนะคะ นี่ค่ะ ได้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ดึงออกมาจากไม้ค่ะ เราก็จะได้เจ้าลูกปัดแบบนี้ จริงๆการทำงาน ดี ไอ วาย สักชิ้นหนึ่งค่ะ ข้อดีของมันก็คือมันอาจจะช่วยเสริมสร้าง สมาธิให้เราได้ค่ะ นั่นหมายถึงว่าช่วงเวลาที่เราทำเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงเวลาที่เราได้พักผ่อนกับตัวเอง ได้ผ่อนคลาย ได้คิดถึงเรื่องต่างๆ ในแบบที่จะทำให้เราเนี่ยมีจุดมุ่งหมาย ส่วนตัวก้อยเนี่ยเวลาทำงาน ดี ไอ วาย สักชิ้นหนึ่งอ่ะก็จะใช้ช่วงเวลาช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่นั่งสมาธิค่ะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เราได้มีการพัฒนา ชิ้นงานนั้นๆของเราค่ะ เวลาที่เราได้ลูกปัดแบบนี้แล้วค่ะ เราทำซ้ำไปเรื่อยๆจนได้เยอะขึ้นเยอะขึ้นจริงๆค่ะ การทำลูกปัดเนี่ยมันสามารถทำได้หลายแบบมากๆ ถ้าเราตัดเป็นแบบสี่เหลี่ยมลูกปัดของเราก็จะมีขนาดที่เท่ากัน แต่ถ้าเกิดเราทำเป็นสามเหลี่ยมลูกปัดของเราก็จะมีความโค้งขึ้นค่ะ หลังจากที่เราได้ลูกปัดพอประมาณแล้วเนี่ยก็นำมาร้อยกับเส้นเอ็นแบบนี้ค่ะ ร้อยใส่เส้นเอ็นไปเรื่อยๆจนเราได้ เส้นลูกปัดแบบนี้ เสร็จแล้วเนี่ยคราวนี้ละค่ะ อยู่ที่ความ create อยู่ที่ความครีเอทีฟแล้วก็ความซนของสาวๆแล้วค่ะ ว่าอยากจะทำให้สร้อยของคุณเนี่ยมันมีดีไซน์แบบไหนบ้าง อย่างก้อยเนี่ยทำเป็นดอกไม้ก็ได้ค่ะ หรือทำเป็นแบบนี้ จริงๆก็ใช้เทคนิคการพันไปเรื่อยๆนะคะ หรือบางคนอาจจะชอบเป็น เป็นแบบเรียบๆก็แบบนี้ก็สวยดี ทำเป็นสร้อยข้อมือก็ได้นะคะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ที่เห็นว่ามีสีต่างๆ เราก็แค่นำสีมาทาหรือว่าพ่นแค่นั้นเอง เราก็จะได้สร้อยสวยๆ โดยที่อาจจะไม่มีใครคาดคิดว่ามันคือสร้อยที่มาจากกระดาษนิตยสารค่ะ ซึ่งรอบตัวเราเนี่ยจริงๆมีขยะมากมายค่ะ ที่มันสามารถนำกลับมา ดี ไอ วาย แล้วก็ครีเอทีฟทำให้มันเกิดประโยชน์ขึ้นมานอกเหนือจากสิ่งที่มันเป็นอยู่เยอะแยะมากมายเลยค่ะ แต่ขอให้เริ่มทำแล้วก็อย่าหยุดที่จะสนุกกับมันค่ะ